สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวาสนาบุญชู อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งเลขที่สิบสี่ มีชื่อเล่นว่านับดาวค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ เคยสงสัยกันไหมคะว่าว่าวสามารถลอยขึ้นไปในอากาศและลอยอยู่ในอากาศได้อย่างไร ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สงสัย วันนี้เดี๋ยวดิฉันจะมาคลายข้อสงสัยให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เองค่ะ
ว่าวจัดเป็นอากาศยานประเภทหนักกว่าอากาศ เพราะลอยตัวอยู่ในอากาศในลักษณะคล้ายคลึงกับเครื่องบิน ว่าวนั้นลอยตัวอยู่ในอากาศได้โดยกระแสลมพัดผลักดันให้เกิดแรงยกตัวที่ว่าว ซึ่งทำมุมเงย หรือมุมปะทะ ประมาณ สี่สิบห้า องศา สวนทางกับกระแสลม สายป่านที่ล่ามว่าวอยู่นั้น ดึงรั้งไม่ให้ตัวว่าวหลุดลอยไป และดึงตัวว่าวให้ลอยอยู่บนท้องฟ้าตลอดเวลาที่มีกระแสลมพัดมา ถ้าลมไม่แรงพอว่าวจะทรงตัวอยู่ในอากาศไม่ได้ องค์ประกอบของว่าวที่จะลอยอยู่ในอากาศได้คือ กระแสลมที่เคลื่อนไปในแนวขนานกับผิวโลกทางใดทางหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ สอง พื้นที่ให้กำลังยกหรือแรงยกได้แก่พื้นที่ของตัวว่าว สาม อุปกรณ์บังคับ ได้แก่ เชือกหรือด้ายรั้งว่าวและสายซุง ซึ่งทำหน้าที่ปรับมุมปะทะของอากาศกับพื้นที่ของตัวว่าวทำให้เกิดแรงยกและแรงดัน ดังนั้น การเล่นว่าวต้องอาศัยลม ลมเป็นปัจจัยที่เราไม่อาจควบคุมได้ บางวันลมแรง บางวันลมอ่อน เราจะควบคุมได้ก็เพียงตัวว่าวของเราเอง เมื่อว่าวปะทะลม จะมีแรงมาเกี่ยวข้องด้วยคือ แรงจากน้ำหนักของว่าว แรงฉุดไปตามทิศทางของลม และแรงยกในทิศทางตรงข้ามของน้ำหนัก ผลรวมของแรงทั้งสามเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้ว่าวลอยขึ้นไปได้ และทิศทางของแรงลัพธ์นี้จะอยู่ในแนวเดียวกับเชือกว่าวที่ต่อออกจากคอซุงพอดี ในขณะที่ว่าวเคลื่อนที่สวนทางลม และตัวว่าวทำมุมเงย ทำให้เกิดมุมปะทะกับพื้นที่ของตัวว่าว ทำให้อากาศด้านล่าง หรือหลังว่าวไหลเร็วกว่าด้านล่างว่าว ความกดดันอากาศจึงลดลง ทำให้เกิดแรงยกขึ้น ในขณะเดียวกันลมด้านล่างหรือใต้ว่าวเคลื่อนที่ช้ากว่า ทำให้เกิดความกดดันสูง จึงพยายามปรับตัวให้มีความดันเท่ากับด้านบน จึงทำให้ตัวว่าวลอยขึ้นด้านบน ว่าวขึ้นได้จะต้องมีแรงถ่วง หรือน้ำหนักของว่าวน้อยกว่าแรงยกและแรงขับลม ซึ่งมีความเร็วมากพอที่จะชนะแรงต้าน ซึ่งมีทิศทางเดียวกับกระแสลม